เกษตรจงส่งความรู้ คุณค่าข้าวไทยกินใช้เพื่อสุขภาพ พันธุ์ข้าวของไทย น่าจะไปได้สวย ถ้าเรามาช่วยกันเพิ่มมูลค่าว่าเป็นข้าวสารธรรมดา สวัสดีครับ เกษตรจงส่งความรู้วันนี้นะครับ ก็อยากจะ นำสมาชิกทุกท่าน ดูแลสุขภาพก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะพาไปทำความเข้าใจกันนิดนึง นะครับว่า ข้าวที่เราบริโภคอยู่ทุกวันนี้ ครับจะมี สีของเนื้อเยื่อ ที่เปลือกแบ่งตามลักษณะและก็คุณสมบัติ ได้สองประเภท ก็คือ 1. ข้าวเจ้า 2. ข้าวเหนียว ไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว นะครับก็จะมีเนื้อเยื่อหุ้มเปลือกอยู่ซึ่งจะออกเป็นสีของเมล็ดข้าวสารนั่นเองสีขาว นะครับ ก็เป็นข้าวที่ มีลักษณะของเนื้อเยื่อหุ้มเปลือกเนี่ยนะครับเป็นสีขาวอย่างเช่นนะครับข้าวหอมมะลิ ข้าวเสาไห้ ข้าวหอมปทุม ลักษณะเนื้อเยื่อ หุ้มเปลือกสีแดง ก็จะมีพวกข้าวมันปู ข้าวสังหยดเนื้อเยื่อ หุ้มเปลือก สีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ก็จะมีพวก ข้าวเหลืองปะทิว เนื้อเยื่อหุ้มเปลือกสีดำ ก็จะมีพวกข้าวหอมนิลนะครับหรือข้าวสีนิลที่มีเนื้อเยื่อ หุ้มเปลือกสีม่วงเข้ม ก็จะมีพวกข้าวไรเบอรี่มาถึงเนื้อเยื่อ หุ้มเปลือกข้าวเหนียวบ้างนะครับก็มีสีขาวแล้วก็ สีดำได้แก่ ข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำ ครับ สีขาวก็จะมีพวก ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเหนียวเขาวง เราไปดูคุณลักษณะและคุณประโยชน์ทั้ง12สายพันธุ์กัน พันธุ์ที่1นะครับก็คือข้าวพันธุ์สังหยด ซึ่ง จะเป็น ข้าวที่นิยมปลูกอยู่ทางภาคใต้นะครับแหล่งกำเนิดก็อยู่แถวจังหวัดพัทลุง ลักษณะเด่นของพันธุ์ สังหยด ข้าวกล้อง จะมีสีแดง คุณภาพการหุงต้มนะครับเมื่อหุงสุกก็จะมีลักษณะนุ่มมาก แม้จะมีความเย็นแล้วหรือเราหุงสุกไว้นานๆจนข้าวหายร้อนแล้วเย็นแล้วนะก็ยังจะนุ่มอยู่จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะเฉพาะ ของข้าวพันธุ์สังหยดโดยตรง คุณประโยชน์นะครับก็จะ มีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มของ โอลิซานอล ครับและเป็นกลุ่มของวิตามินอ ีกลุ่มของโทโคฟิลอน กลุ่มโทโคไตรอีนอล สารแกมมาโอลิซานอล ครับ ประโยชน์ของข้าว สังหยดพัทลุง ก็จะช่วย ชะลอความแก่ ครับหรือก็ ชะลอความชรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะทั้งผู้หญิงนะครับและผู้ชายที่ต้องการ ไม่อยากจะแก่ข้าวพันธุ์สังหยดสามารถช่วยเราได้ พันธุ์ที่สอง ข้าวมันปู เป็นข้าวกล้องนะฮะหรือข้าวสองมือ ที่ มีเนื้อเยื่อหุ้ม เปลือกสีแดงเป็นมันปู มีสารอาหารสูง คุณประโยชน์ ช่วยในการเพิ่มเลือด เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่เป็นโรคโลหิตจาง เหมาะกับผู้หญิงในวัยมีประจำเดือน ช่วยป้องกันโรคหัวใจ โรคแขนขาไม่มีกำลัง รักษาอาการมือเท้าบวม ป้องกันโรคนอนไม่หลับ รักษาระบบ ย่อยอาหารที่ไม่ปกติ หรือที่มีลมในท้อง และในลำไส้มาก 3. ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะเป็นข้าวที่มีสีม่วง นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสารอาหาร และคุณประโยชน์มากมายเลยทีเดียว ช่วยแก้ไขปัญหาภาวะการเกิดโรคต่างๆนะอย่างเห็นได้ชัด อันนี้ก็มี ประโยชน์ในการชะลอความแก่ด้วยนะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ คุณประโยชน์ อื่นๆก็อย่างเช่นบำรุงร่างกาย ช่วยป้องกันโรคระดับไขมัน ลดคอเลสเตอรอล ช่วยสร้าง คอลลาเจน 4. ข้าวกล้องนะครับข้าวกล้องก็คือเป็นข้าวซ้อมมือรู้จักกันในนามของข้าวอนามัย เมล็ดข้าวก็จะมีสีน้ำตาลอ่อน จนถึงสีน้ำตาลเข้ม หรือจะออก อมเหลืองนิดๆนะครับ คุณประโยชน์ก็ส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกาย มีวิตามิน B ช่วยบำรุงสมอง ครับ วิตามิน B3 หรือ ไนอาซิน ช่วยป้องกันโรคผิวหนัง และเส้นประสาท มีสารกาบ้าเยอะด้วย นะครับสารกาบ้าก็เป็นสารที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายของคนเรา มากเลยทีเดียว 5. ข้าวพันธุ์เจ๊กเชยเสาให้ อันนี้เป็นข้าวของจังหวัดสระบุรี คุณภาพหุงต้มก็จะมีลักษณะร่วนเป็นตัว ไม่เกาะเป็นก้อน หุงขึ้นหม้อดี ข้าวสุกแล้วจะนุ่มไม่แฉะ ไม่แข็งกระด้าง ไม่เหนียวแล้วก็ไม่ยุบตัว ที่สำคัญคือไม่บูดง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาโรคเบาหวาน ควบคุมโรคมะเร็ง โรคอ้วน พิษสุราเรื้อรังนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับหาข้าวเจ๊กเชยเสาให้นะครับมาไว้บริโภคจะ รักษาอาการพิษสุราเรื้อรัง และที่สำคัญก็คือโรคเหน็บชา 6. ข้าวเหลืองปะทิว ข้าวเหลืองปะทิวนี่ก็จะมีต้นกำเนิดอยู่ที่ จังหวัดชุมพร เป็นพันธุ์ข้าวที่บริสุทธิ์พันธุ์หนึ่ง เป็นข้าวที่หุงแล้วสุกเร็ว แข็งร่วน 7. ข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำเป็นพญาข้าวนะฮะเหนือข้าวพันธุ์อื่นๆซึ่งมีความเชื่อว่า ข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำ จะปกป้องข้าวพันธุ์อื่นๆที่อยู่ในท้องนาเราเนี่ยนะฮะ ไม่ให้มีแมลงเข้ามารบกวน ศัตรู ไม่มากัดกินข้าวที่อยู่ในนา สรรพคุณ ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล ยับยั้งการเจริญเติบโตของโรคมะเร็ง 8. ข้าวเหนียวพันธุ์เขี้ยวงู เป็นข้าวเหนียวที่มี ปริมาณ สารต่อต้านอนุมูลอิสระ antioxidant อยู่ในรูปของวิตามินอ ี และมีสารแกมมา ซึ่งเป็นสารช่วย ลด การเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน เป็นผลผลิตจากคอเลสเตอรอลครับที่อาจก่อให้เกิด สารประกอบที่เป็นอันตรายต่อเซลล์ต่างๆในร่างกายเรา ครับหรือในหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเส้นเลือดอุดตันในหัวใจ โรคที่เกี่ยวกับปอด โรคที่เกี่ยวกับ โรคมะเร็ง ช่วย ลดคอเลสเตอรอลพันธุ์ที่ 9 พันธุ์ข้าวเหนียวเขาวง ข้าวเหนียวเขาวงเนี่ยนะฮะเป็นพันธุ์ข้าวที่มีแคลเซียมสูง แล้วก็มีธาตุซิลิคอนสูงด้วย คุณสมบัติเมื่อนึ่งสุกนะครับก็จะหอมนุ่ม มีคุณประโยชน์ช่วยให้พลังงานและแคลเซียม ช่วยคุมการทำงานของระบบประสาท และกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นธาตุที่จำเป็นในการแข็งตัวของเลือด สำคัญต่อการทำงานของไต และโครงสร้างของกระดูกและฟัน 10 ข้าวเหนียวกข6ข้าวเหนียวกข6เนี่ยนะฮะก็จะมีนิยมปลูกกันอยู่แถวภาคเหนือกับแถวภาคอีสาน นะครับ มีคุณประโยชน์ก็คือเป็นอาหารที่บริโภคแล้วหรือให้เรามีอารมณ์ร่าเริง ทำให้สมองแจ่มใส นะฮะสงบ หายเครียด เพิ่มสมรรถภาพ ในการทำงานของกระเพาะอาหาร ชะลอการแก่ก่อนวัย สร้างเม็ดเลือดป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ป้องกันปัญหาวุ้น ในตาเสื่อม 11 ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาเป็นข้าวที่มีความเรื่อม เป็นมัน ครับ มีกลิ่นหอมนุ่มนะก็เกิดจากสารระเหย ที่เรียกว่า 2-acetylin 1 ไพโรลีน หรือ 2AP ซึ่งทำให้มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย 12 ข้าวหอมมะลิ 105 คุณภาพการหุงต้มสุกแล้วจะหอมนุ่ม ครับกลิ่นคล้ายใบเตย คุณประโยชน์ของข้าวหอมมะลิ 105 ก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ มีสังกะสี มีโฟเลตสูง ช่วยลดความเสี่ยง ไม่ติดต่อเรื้อรัง ต้านมะเร็ง ช่วยลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างเป็นปกติ ทำให้อวัยวะสำคัญในร่างกาย อย่างเช่น หัวใจ ตับ ไต มีเลือดไปเลี้ยงอย่างเพียงพอ อวัยวะที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะกลับมาทำงานได้เป็นปกติ อันนี้คือคุณประโยชน์ของข้าว มะลิ 105 ครับ เป็นไงบ้างครับ ข้าวไทยเรา ที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ที่จริงแล้วมันมีประโยชน์มากมายมหาศาล นอกจาก การส่งเสริมการเจริญเติบโต แล้ว เป็นอาหารหลักของคนไทยแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นอาหารหรือเป็นข้าว ที่ช่วยดูแล สุขภาพได้อีกอย่างมากมายมหาศาล สมาชิกท่านไหนนะฮะท่านที่มีความรู้ความสามารถ ก็น่าจะลองไปต่อยอดดูนะครับ น่าจะเกิดผลประโยชน์อีกมากมาย อย่างน้อยๆนะฮะก็ช่วย ดูแลรักษาสุขภาพ เพราะในทุกวันนี้นะครับ ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่อยู่ในสภาวะ สังคม ผู้สูงอายุมากขึ้นมากขึ้น นะครับก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ ผมพยายามสรรหานะครับ แหล่งความรู้องค์ความรู้อะไรต่างๆนะครับมากมาย นะครับ เพื่อ อยากจะให้พวกเรามีสุขภาพที่ดีนะครับ ก็ขอฝากข้อมูล เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิก ที่ท่านอยากจะทำธุรกิจลองเอาไปต่อยอดดูนะครับ วันนี้ ก็คงจะ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ